โย่สวัสดีทุกคน เป็นไงกันบ้าง ผมบอกว่าทุกคนจะสนุกกับมังงะเรื่องใหม่ มีชื่อเรื่องว่าสาวนักซิ่ง ดริฟสายฟ้า ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับมังงะเรื่องใหม่นะครับ และอย่าลืมไปติดตามผู้แปลจากเพจหมิงยู่ด้วยนะครับ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับผม วันหยุดฤดูร้อนกำลังจะหมดไปอีกแล้วสินะ นั่นสิ ว้าว เย้ย ว้าว เกิดอะไรขึ้นกับเรียวโกะเหรอ เธอตะโกนดังมากเลย มาที่ธรรมชาติแบบนี้ก็ต้องตะโกนออกไปดังๆสิ อะอะไรน่ะ มันอันตรายนะเนี่ย โอ้โห พวกเขาขับรถเร็วมาก เดี๋ยวนะ พวกนั้นไม่เร็วไปหน่อยเหรอ ไม่นะ พวกเขาจะชนแล้ว ว้ายจี๊ด เมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ อันตรายเกินไปแล้วนะ ผู้นั้นขับเข้าโค้งโคตรเร็วเลย แต่ถ้าขับแบบนี้น่าจะมีผู้ชายเท่ๆอยู่นะ เธอก็ตามรถคันนั้นไปสิ แต่ฉันไม่อยากจะเห็นด้านในรถเลย มันเร็วมาก ทาเบียฟากามิ เจ็ดแปด เอ ดอกจัน เก้าลบหนึ่ง เอ็กซ์ ฮะ แต่ฉันเห็นนะว่าคนขับเป็นผู้หญิงน่ะ เฮ้เลียโกผู้นั้นไปเร็วมาก เธอมองทันได้ไง เธอต้องมีตาวิเศษแน่ๆเลย อืม พวกเขาเหมือนไปที่ไหนก็จะติดการแข่งขัน ฮ่า ทำไมถึงมีแค่พวกเราสามคนล่ะเนี่ย นี่ก็เป็นวันหยุดฤดูร้อนครั้งสุดท้ายในโรงเรียนม.ปลายของฉันแล้วนะ ฉันอยากที่จะทำอะไรก่อนที่วันคริสต์มาสจะมาถึงน่ะ ไปกันเถอะ นี่คือสติกเกอร์จากฝุ่นเกมหน้าสถานีใช่ไหม ผู้นั้นถ่ายฉันตอนทำหน้าแปลกๆ ฉันคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าเอามันออกไปนะ มิฟาโตะตัดสินใจหรือยังว่าจะทำอะไร ยังเลย ที่นี่หนาวมาก แต่ฉันไม่อยากไป ฉันไม่ฉลาดพอที่จะเข้ามหาลัย ฉันต้องเข้าสถาบันเทคนิคด้วยความสามารถของตัวเอง แต่ฉันไม่มี เรียโกะเนี่ยเป็นคนที่สบายจริงๆเลยนะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่มีเพลงที่เธอชอบ เธอจะยอมจ่ายเพื่อมัน อยู่ในชมรมกีตาร์ต้องดีแน่ๆเลย ฮ่า เป็นนักเรียนหญิงที่เยี่ยมไปเลยนะ ถ้าปิดเทอมนี้จบลงชีวิตเราก็เหมือนจะจบเหมือนกันเลยแฮะ ฉันสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะ วัยรุ่นมันยังไม่จบสักหน่อย มันเพิ่งจะเริ่มต้นต่างหากเล่า ฉันน่ะขัดเกลาในการเป็นผู้หญิงทุกวัน และกำลังหัดใช้เครื่องสำอางละ แทนที่จะฝึกเพื่อติดตาม คุณเคยฝึกแต่งหน้ามาแล้ว อ่า ทำงานบริษัทที่ดีที่สุด และไปเปย์ผู้ชาย ฮ่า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  นี่โทรุ
หืม
อืม
เรียวโกะ
ไม่มีอะไรที่อยากจะพูดกับฉันหน่อยหรอ
อืม เธอ เธอดูแข็งแรงเหมือนเคยเลยนะ
ไม่
แบบว่าเธอสวยขึ้นหรือเธอน่ารักมันเป็นคำยกย่องเด็กผู้หญิงอย่างถูกวิธี
เด็กผู้หญิง เมื่อไหร่นายจะเข้าใจว่านายไม่สามารถตอบกับฉันแค่นิดเดียวหรอกนะ
ฉันก็แค่พูดความจริงอะ
หืม นี่คืออะไรหรอ โทรุ นายจะซื้อรถงั้นหรอ
ฉันวางแผนไว้ว่าฉันจะไปทำใบขับขี่วันเสาร์เนี่ย
วางแผนหรอ ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันอยากจะมีรถขับเท่ๆไงล่ะ
ฮะ งั้นเราไปเริ่มต้นชีวิตของเราสองคนกันเถอะ
เออ นั่นมัน
ใช่แล้วใช่แล้ว ที่จริงฉันรู้ว่านายต้องการฉัน ฉันจะพานายไปขับรถเอง ใช้ได้ใช้ได้ ฉันต้องการเลือกรถที่ฉันจะขี่ ท้ายที่สุดแล้วผู้หญิงดีๆควรได้ขับรถดีๆนะ อ๋อฮ่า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  งั้นฉันขอยืมหนังสือเล่มนี้หน่อยนะ
เฮ้ยเรียวโกะฉันยังอ่านไม่จบเลยนะเออเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยสิ
ฮ่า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 
จริงๆแล้วฉันก็ยังไม่รู้ว่าเจตนาของฉันต้องการทำอะไร ฉันสงสัยว่ามันจะเป็นกับเธอ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้กับเธอ
ห้องล็อกเกอร์นักกีฬาหญิง เรียโกะชิโนะจุดมุ่งหมายเพื่อความสำเร็จ ฮ่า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  โรงเรียนคานากาวะ
เข้าประจำตำแหน่ง เตรียมพร้อม
อ้าอ้าอ้อยอ้อยอ้อย
เรียวโกะ
เอ็นร้อยวันของเธอฉีกเรียวโกะ
ใครก็ได้เอาเปลมาเร็ว
ฉันอยากไปจริงๆนะโลกภายนอกน่ะ บนเส้นทางหลักที่มีแต่เสียงเชียร์และวิ่งอย่างงดงามราวกับปอลเลนจอยเนอร์ ไม่มีใครวิ่งได้เร็วกว่าฉันไม่มีใครไม่มีใคร ฉันไม่สามารถวิ่งเข้าใส่เป้าหมายได้อีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าไม่ไม่ฉันไม่ควรทำให้จิตใจฉันหดหู่ ต่อจากนี้ฉันจะใช้ชีวิตเป็นเหมือนดั่งผู้หญิงคนหนึ่งอย่างน้อยหน้าตาของฉันก็ไม่ได้แย่เกินไป ดังนั้นปีหน้าฉันจะเป็นสาวออฟฟิศเอ่อสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในอนาคตมันคือรถของโทรุแต่ฉันบอกว่าฉันเลือกมันเพื่อเขา อ่านั่นคือ ค่ะคนคนนั้นนี่นะ เธออยู่ในนิตยสารเล่มนี้ด้วยเท่สุดๆไปเลยนะเนี่ยรถคันนี้ชื่อรุ่นว่าฟีเวียมันดูเหมาะและขับง่ายเอาละฉันเลือกฟีเวียให้โทรุ อะไรกับรถคันนี้มันไม่ใช่ฟีเวีย อืมก็ฉันบอกว่าฉันจะขับฟีเวียนะ มันก็ไม่ได้ผิดทั้งหมดนี่
ตอนนี้ฉันไม่มีเงินไปซื้อรถได้เลย
รถคันนี้มีกลิ่นเหมือนคนแก่เลย
ไม่ใช่เหมือนหรอก มันเป็นของคนแก่จริงๆเลยอะ
อ่าไม่เร่งความเร็วหน่อยหรอ
โทษทีนะ แต่ฉันยังไม่อยากโดนจับอะ
รถฉันคิดว่ามันดูน่าตื่นเต้นกว่านี้ซะอีก
อืม นี่เรียวโกะ
หืม
<chuckles> ไม่มีอะไรหรอก <chuckles> พี่ชายของฉันน่ะมีอะไรที่น่าสนใจในโยโกฮาม่า อยากไปดูไหม
ได้ฟังดูเข้าท่าดีนะ ว้าวรถที่นี้แม่งโคตรสวยเลยว่ะเพื่อนเออใช่ใช่
เอ้ยมีรถมาขับหรือเปล่าเอ้ยรถคันนั้นใช้ได้เลยนี่หว่าดริฟสวยคันเนี้ย
เฮ้ยดูนั่นนี่เขาดิฟกันแล้วอะไรเห็นป่ะ ว้าว เฮ้ยเทารู้พวกเขาทำอะไรกันน่ะ
ดริฟน่ะ
ฉันสงสัยว่าทำไมพวกเขาชอบขับรถน่ะ ทำไมฉันรู้สึกตื่นเต้นแบบนี้ล่ะนี่คือความรู้สึกเดียวกันกับตอนฤดูร้อน
อะไรนะรถนายอยู่ในอู่งั้นเหรอ
ใช่ ฉันต้องปรับแต่งทั้งหน้าและหลังเลยล่ะ โย่โทรุ
อะโนริซัง
นายได้ไปขับขี่มาแล้วเหรอเฮ้เฮ้ฉันเห็นนายพาสาวน่ารักคนนั้นมาด้วย นี่มันยังไงกันนะ
ไม่ใช่ไม่ต้องมายุ่งนะฉันก็แค่ เธอโอเคไหมเรียวโกะ
ไม่เป็นอะไร มันก็แค่ มันน่าตื่นเต้นมากเลย
อานิกิของฉันน่ะช่วยผู้คนที่ขับรถมา เขาค่อนข้างมีชื่อเสียงในพื้นที่นี้ พวกเขามีความสามารถในการอัดรถบนภูเขา แต่คนที่มาในคืนนี้น่ะไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย นายว่าพวกเราแบบนั้นไม่ได้นะ
ฉันไม่อยากได้ยินคำแบบนั้นออกจากปากพวกที่เพิ่งได้ใบขับขี่หรอกนะ
นายก็เหมือนกับเด็กที่เพิ่งหย่านมแม่นั่นแหละ โอเคแล้วพี่ชายอยู่ไหนแล้วครับ
เขานั่งอยู่กับเด็กคนนั้น
อ๋อที่นั่น โอ้นั่นไงซิลเวีย
ฟิเวีย ซากามิ เอเก้าวันเอ็กซ์ หรือจะเป็น
นั่นมาค่อนข้างดีเลย
ทาคาโอะซังนั่งอยู่ข้างๆเธอ เธอคิดว่าเธอทำได้
ถ้าเขาเป็นผู้หญิง อาจจะเป็น
เขามาแล้ว
ว้าว
นั่นเป็นการหมุนที่สุดยอดไปเลย นั่นมันดูเหมือนกับ เธอดริฟต์จากโค้งซ้ายไปขวาเลย สุดยอด
โอ้ นั่นมันเยี่ยมมาก
โอ้ยแย่สุดยอดมันนุ่มติดตูดเลย
ฉันรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นทำได้
ฉันไม่มีอะไรจะสอนเธออีกแล้วล่ะ